ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2566 กับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เรามาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงพ่ออุ้นสุขกาโมนะครับ หรือพระครู วินัยวัชรกิจ นะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับสายเมืองเพชรบุรีนะครับ ท่านสถิตอยู่ที่วัดตาลกงตำบล มาบปะเขา อำเภอท่ายางจังหวัด เพชรบุรี นะครับถือว่าท่านเป็นธรรมทายาททางด้านศาสตร์วิทยาคมสรรพวิชานะครับของพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับที่เป็นพระเกจิคณาจารย์ยุคเก่า นะครับ ได้แก่ หลวงพ่อทองสุขนะครับอินทโชโตหรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูพินิจสุตคุณนะครับวัดตนดหลวงนะครับ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี นะครับ รวมถึงนะครับ หลวงปู่จันทร์ธรรมสาโรนะครับ หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครู วัชระรังสีนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับผู้เป็นตำนานของวัดมฤคทายวันนะครับ ก็ถือว่าสืบทอดต่อเนื่องสายของวัดมฤคทายวันนะครับอำเภอหัวหินจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ และองค์ที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าถือว่าอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมนะครับใกล้ชิดติดอาสนะสงฆ์ที่นั่งที่นอนกันเลยทีเดียวนะถือว่า หลวงพ่ออุ้นสุขกาโมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิก็ได้นะครับ พระเกจิคนนั้นก็คือหลวงปู่ขัน ธรรมโชโต นะครับหลวงปู่ขันธรรมโชโตวัดมาปะเขานะครับซึ่งตั้งอยู่ในตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์รุ่นเก่ายุคเก่านะครับ หลวงพ่ออุ้นสุขกาโมเนี่ยนะครับถือเป็นพระเกจิคณาจารย์ในยุคกลางนะครับในยุคกลางค่อนมาทางยุคใหม่นะครับ นะฮะแล้วก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่เนี่ยท่านมีชื่อเสียงกันมาตั้งแต่นะครับช่วงกึ่งพระพุทธกาลนะครับต่อเนื่องเชื่อมโยงมาจนถึง นะครับปีพุทธศักราช 2540 เรื่อยมานะครับเรื่อยมานะครับ ทั้งๆจริงๆแล้วท่านก็อยู่ในพื้นที่ก็จะทราบกันดีนะครับดังนั้นการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านนะครับผมก็คงจะต้องนะครับยึดโยงจากเอกสารนะครับ ยึดโยงนะครับจากหนังสือนะครับ นะครับให้ได้เป็นข้อมูลใช้อ้างอิงกันก็คือนะครับ สังเขปชีวประวัติ และภาพวัตถุมงคล นะครับพระครูวินัยวัชรกิจนะครับของ พระอุ่น นะครับสุขกาโมนะครับพระเกจิคณาจารย์นะครับที่ถือว่าเป็นธรรมทายาทที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงมาถึง นะครับในปัจจุบัน นะครับก็ถือว่าวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ถือว่ามีความพีคสุดๆนะครับพีคสุดๆเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า มีกลุ่มมีก้อนนะครับมีชมรมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ ที่ได้ สืบสานตำนาน นะครับที่เป็นประวัติศาสตร์ของพระเกจิคณาจารย์เมืองเพชรบุรีแม้จะในปัจจุบันนี้อาจจะนะครับกระแสความนิยมศรัทธา นะครับ ที่ค่อนข้างนะครับของพระเกจิคณาจารย์เมืองสายเพชรบุรีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ขาดช่วงไม่ต่อเนื่องนะครับก็เพราะว่านะครับ พระเกจิคณาจารย์เนี่ยได้ ล้มหายนะครับได้ล้มหายได้มรณภาพปล่อยวางธาตุขันธ์สังขารกันไปนะครับ ตั้งแต่หลวงพ่อคงวัดเขากิ้งหลวงพ่อตัดวัดชัยนานะครับ หลวงพ่อย้อยวัดตนดหลวงนะครับก็เลยทำให้การสืบเสาะค้นหาของพระเกจิสายเมืองเพชรบุรีเนี่ยนะฮะเป็นไปได้ยากนะที่พอจะหลงเหลืออยู่ก็หลวงพ่อแถมวัดช้างเทกระจาดนะครับ นะฮะท่านก็ยังมีสตอรี่มีเรื่องราวต่างๆให้พอ นะครับ ทราบกันถึงปัจจุบันนะขออนุญาตเป็นภาพเพราะว่าวันนี้นะครับเรื่องราวที่ผมจะยึดโยง จะบอกกล่าวเล่าถึงนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระกิ่งนะครับพระกิ่ง นะครับพระกิ่งรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะครับแต่เป็นพระกิ่ง เศรษฐีนะครับ จากเอกสารอ้างอิงนะที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยนะครับพระกิ่งเศรษฐีนะครับ หรือพระกิ่งมหาเศรษฐี นะครับ จัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2545 นะครับก็ระยะเวลาก็ล่วงมา 20 ปีแล้ว 20 ปีนิดๆนะครับก็ถือว่าพระมีอายุในการจัดสร้างนะครับ แล้วการจัดสร้างเนี่ยนะครับจำนวนการจัดสร้างเนื้อเงินเพียงแค่ 99 องค์ นะครับเนื้อเงินเพียงแค่ 99 องค์นะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือเนื้อทองเหลืองนะฮะเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองเหลืองในจำนวน 799 องค์ถือว่าจัดสร้างไม่มากนะครับจัดสร้างน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจแม้ว่าพระ วัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างโดยหลวงพ่ออุ้นสุขกาโมเนี่ยนะฮะในนามของท่าน จะมีจำนวนนับได้กว่า100รุ่น นะครับนับได้ว่ากว่า100รุ่นนะฮะตั้งแต่ยุคเริ่มแรกสมเด็จเหม็นเรื่อยมาจน เนื้อแร่ วัดพรมชะแง้นะเขาพรมชะแง้นะฮะ ที่จัดสร้างกันมาถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่หายากยอดได้รับความนิยมนะครับ ก็ต่อเนื่องเชื่อมโยงมาจนถึง วัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ให้ได้ติดตามหานะได้เล่นหาเก็บสะสมกันนะครับ ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันพระกิ่งของท่านเนี่ยสร้างกันมาหลายรุ่นนะครับแต่ที่ผมหยิบยกรุ่น กิ่งมหาเศรษฐีหรือกิ่งเศรษฐีเนี่ยนะครับก็เพราะว่า นะครับผมได้สัมผัสจับต้องกันมานะครับ ก็เนื่องจากผมได้ไป ลงไปทำงานต้องบอกอย่างนี้ผมลงไปทำงานนะจากต้นสังกัดบริษัทเดิมเนี่ยนะฮะ ที่จังหวัดภูเก็ต ไปคุมไซต์งานก่อสร้างนะครับไปเป็น project site ของ โรงแรมมาริออตหาดไม้ขาว นะครับก็ช่วงประมาณปี พุทธศักราช 2546 นะฮะเวลาผมลงใต้เนี่ยลงไปทำงานที่ใต้นะก็จะแวะ เวียนไปหาที่วัดตันกง นะครับไปกราบนมัสการหลวงพ่ออุ้นนะครับ ก็มักจะได้รับความเมตตาจากท่านถือว่าเป็นสิริมงคลในการเดินทางก็ สะดวกนะครับ ผมลงก็แวะไปแลกเปลี่ยนวัตถุมงคล นะครับ แล้วก็เอาไปแจกนะครับเอาไปแจกหรือเอาไปให้เพื่อนเพื่อนฝูงผู้ที่ทำงานร่วมกันอยู่ที่ใต้นะครับเวลาผมขึ้นมาจากใต้นะขึ้นมาเคลียร์งานนะครับก็แวะมักจะมา ขากลับแวะกลับมากราบนมัสการของท่านก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับในระยะเวลา เกือบ1ปี นะครับเกือบ1ปี เมื่อผมจบงานนะครับเมื่อผมจบงานที่ใต้นะครับเมื่อผมจบงานที่ใต้แล้วเนี่ยนะครับผมขึ้นมาวันนั้นเนี่ยออกจากภูเก็ตมาประมาณ 11 โมงเช้านะครับ ก็ช่วงประมาณพระตีกองเพลนะฮะก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับก็ตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปกราบนมัสการท่านก็ขับรถมาจนถึง นะครับ ทับปุสุราษฎร์ธานีก็หวังว่าวันนี้เราหลวงพ่อคงจะอยู่นะ เราคงจะไปถึงไม่เย็นมากนะก็คงจะได้เจอท่านนะครับ ก็เลื่อยไล่เลื่อยลงมาจนกระทั่งมาจนจากสุราษฎร์นะครับทับปุสุราษฎร์ขึ้นมาจนถึง สี่แยกลงช้างขึ้นมาจนถึงสุราษฎร์พอระยะเวลาให้มันเริ่มเนิ่นนานแล้วเราก็ขับรถไม่ถึงสักทีเพราะเราขับไม่เร็วนะครับผมขับรถไม่เร็ว นะครับ ก็พอดูเวลาแล้วเอ้านี่ทุ่มกว่านี่เรายังถึงแค่ นะครับบางสะพานเพิ่งเลยบางสะพานมาหิวข้าวแวะทานข้าวที่ นะครับแวะทานข้าวที่ปรานบุรีก่อนนะครับปรานบุรีก่อนเติมพลังก่อน นะครับเพราะว่าทานข้าวเสร็จก็ยังในใจก็ยังคิดว่าเราจะได้ทันหลวงพ่อไหมหลวงพ่อจะจำวัดก่อนไหม นะครับขับรถไปจนถึง3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มพอถึงวัด ก็กระโดดลงเลยกุฏิยังไม่ปิดอู้ดีใจมากขึ้นไปเห็นหลวงพ่อนั่งคุยกับ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับลูกศิษย์เขาก็ทักผมก่อนเลยอ้าวหลวงพ่อคนนี้ใช่ไหมมาแล้วนี่ หลวงพ่อท่านก็หัวเราะ พอผมเข้าไปกราบนมัสการเนี่ยนะครับลูกศิษย์ท่านนั้นเนี่ยนะฮะ เขาก็ทักผมบอกว่าหลวงพ่อยังไม่ยอมจำวัดเลยบอกให้นั่งคุยกับท่านก่อนว่าเราคนที่เขาขึ้นมาจากใต้เขาจะมากราบเดี๋ยวเขาจะไม่เจออุ้ย ผมนี่ ตกใจเลยว่าเอ้า หลวงพ่อรู้ด้วยเนี่ยผมก็ยิ้มท่านก็หัวเราะนะครับอ่ะมากราบแล้วผมก็ได้สนทนากับท่านพอประมาณแล้วบอกว่า ทางลูกศิษย์เขาก็ขอตัวบอกเอามาแล้วผมขอตัวนะหลวงพ่อเขาก็กราบนมัสการลาผมก็คุยหลวงพ่ออยู่สักพักนึงบอกว่าหลวงพ่อผมไม่รบกวนเวลาหลวงพ่อแล้วผมดีใจได้กราบหลวงพ่อแล้ว นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแลกเปลี่ยนพระกับหลวงพี่ชัยนะครับน่าจะเป็นพระเลขานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็ได้ นะครับและเปลี่ยนวัตถุมงคลเพื่อกลับมาเป็นที่ระลึก นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่ไม่น่าเชื่อนะฮะระยะทางอยู่ห่างไกลกันหลายร้อยกิโลนะครับหลายร้อยกิโลจากเพชรบุรีเนี่ยถึงสุราษฎร์ถึง ภูเก็ตพังงาเนี่ยนะฮะ แต่สามารถสื่อใจถึงกันได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับถือว่าเป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับ วันนี้เราก็เลยหยิบยกกิ่ง นะครับกิ่งมหาเศรษฐีหรือกิ่งเศรษฐีเนี่ยมาให้ชมดูกันนะครับก็จะประมาณว่า นะครับรูปทรงนะครับก็เหมือนกิ่งทรงของวัดสุทัศน์นะครับกิ่งทรงวัดสุทัศน์กิ่งพระสุพรรณบัตรนะก็ถอดแบบรอบพิมพ์ออกมานะครับก็ศิลปะก็เป็นจีนนะครับจีนหน้าจีนนะครับหุ่นทรงอะไรเหมือนกันทุกอย่างทุกจีนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นบัวเก็บ เจ็ดกีบนะครับ นะฮะ ไม่มีบัวอีกหนึ่งกีบด้านหลังที่จะเป็นลักษณะของสายวัดบวรนะครับตรงนี้ผมเคยได้อธิบายไปหลายครั้งแล้วนะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับแล้วด้านหลังนะฮะด้านหลังหรือด้านล่างองค์พระด้านฐานบัวเนี่ยนะฮะไม่มีการบอกชื่อรุ่นนะครับไม่มีการบอกชื่อรุ่นไม่มีการบอกชื่อหลวงพ่อ นะครับไม่มีการบอกชื่อฉายาดังนั้นก็คาดเดาได้โดย ประการเดียว ที่ใต้ฐาน นะครับที่ใต้ฐานขออนุญาตขยายภาพ นะครับ นะครับที่ใต้ฐานก็จะมีตอกโคดนะครับ แล้วก็มีตอกหมายเลข number นะครับ ก็คือตอกโคดมหาเศรษฐี นะครับเป็นภาษาไทย นะครับ แล้วกิ่งเนี่ยนะฮะคล้ายๆเป็นกิ่งในตัวนะครับเจาะ นะครับฝังเม็ดกิ่งอยู่ในตัวนะครับก็ได้เห็นนะฮะแล้วก็มีลำดับ number อุ้ยได้เบอร์23นะครับองค์เนี้ยผมแลกเปลี่ยนมาในราคา700 บาทนะครับ เป็น ขาลงใต้นะครับอันนั้นผมลงใต้ นะครับลงไปที่โรงแรมมาริออตพังงาเนี่ยผมก็ไปเช่า นะครับลงไปนะครับ แล้วก็ ผมก็ไปถูกหวยหุ้น นะครับถูกหวยหุ้นนะฮะ อาจจะได้ไม่เท่ากับองค์พระนะครับน่าจะได้อยู่ประมาณสัก560 บาทหรือไงเนี่ยผมซื้อตัว ละ5 บาท หรืออย่างนี้นะซื้อหน้า2เลขอย่างนี้ซื้อหน้า2ตัวละ2 บาทแล้วก็ซื้อเจาะเลข23เนี่ยอีก5 บาท7 บาทนะครับ ที่ได้560ก็คือเข้าใจบาทละ80 บาทนะฮะก็ถือว่าเป็นโชค นะครับถือว่าจะไม่ได้ราคาเท่ากับองค์พระนะครับเราลงทุนไป25 บาทนะครับก็คือหน้ารูด2ตัวตัวละ2 บาทก็คือ20 บาทอุ้ยเดี๋ยวจะเป็นการบอกกันให้เล่นหวยหุ้นนะฮะเพราะที่ใต้เขาเล่นหวยหุ้นกันทั้งเช้าทั้งบ่ายแล้วเราอยู่ในไซต์งานเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเดินโพยเขาจะเข้าไปขายกับพวกช่างหรือช่างเนี่ยแหละนะฮะหรือพวกผู้รับเหมาเนี่ยนะฮะขายกันเองขายกันภายในกันเอง นะครับ ก็พอจะได้ค่าองค์พระคืนนะครับก็ประมาณนี้เรื่องราวนะครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ได้ทราบนะครับให้ได้กล่าวถึงระลึกถึงนะครับ พระกิจคณาจารย์ที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับแล้วท่านเป็นนมทายาทของสุดยอดพระกิจคณาจารย์แห่งยุคด้วย นะครับอันนี้ก็เลยก็หยิบยกนะครับเรื่องราวของพระกิ่งหรือพระอวโลกิเตศวรนะฮะ ดังนั้นผมก็ยังไม่ได้สอดแทรกเรื่องราวของพระกิ่งหรือพระอวโลกิเตศวรมานะครับ ต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยก่อนช่วงโควิดมั้งน้องเขาก็เลยมาขอแบ่งเห็นผมมีนะครับแล้วผมก็ไม่ห้อย นะฮะพอห้อยไปอยู่สักระยะหนึ่งก็เก็บขึ้นเปลี่ยนพระมาเปลี่ยนองค์นั้นองค์นี้มาห้อย นะครับเขาก็มาขอแบ่งไปผมบอกเขาถามผมว่าเช่ามาบูชามาองค์เท่าไหร่นะครับ ผมบอก700 บาทนะครับแล้วก็ผมก็ถ่ายรูปทำงานแล้วนะครับก็ถ่ายรูป3ช็อต นะครับ3ช็อตก็ไม่เกิน100 บาทนะครับ3ช็อตไม่เกิน100 บาท นะครับก็ช็อตละ25 บาทนะฮะฝีมือของตาลโฟโต้เขา นะครับ ก็จับไฟล์รูปแล้วอะไรแล้วผมก็เคยได้เอาพระกิ่งองค์นี้ลงไปทำงานแล้วนะครับในหนังสือนิตยสารพระเครื่อง พระคุณนะครับดังนั้นนะผมก็ แบ่งปันให้น้องเข้าไปนะครับเขาก็ขอซื้อนะครับขอบูชาต่อในองค์ละ 1,000 บาท พอมาถึงทุกวันนี้ผมยังเสียดายอยู่ นะครับเสียดายอยู่ นะครับเพราะว่าเราไม่รู้จะมีโอกาสไปหาพระที่ไหนได้อีกครั้ง นะครับ ก็ถือว่าเรื่องราวนะครับระลึกนึกถึงหลวงพ่ออุ้น สุขกาโมนะครับ ก็หยิบยกเรื่องราวมาบอกกล่าวเล่าถึงนะครับ ให้ฟังถึง เจโตปริยานก็ได้นะครับถึงปรจิตก็ได้นะครับถึงการรู้วาระจิตแม้ระยะทางจะอยู่ห่างไกลนี่แสดงถึงอภิญญาญาณของท่านที่ได้สำเร็จ แล้วด้วยดีนะครับท่านก็ นะครับปล่อยวางธาตุขันธ์ไปแล้วนะครับซากสังขารของท่านก็ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับผมคอยดูว่าอยู่ว่า นะเดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมวัตถุมงคลที่มีอยู่ไม่ทราบว่าอยู่ไหนเหมือนกันแล้วอาจจะมาจับช็อตในเรื่อง นะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้มีอาคมขลังนะครับเพราะเรื่องราวของท่านผมยังไม่ได้บอกกล่าวเล่าถึงเลยนะครับเพียงแต่บอกกล่าวประสบการณ์ให้ได้ทราบ นะครับเพราะว่าพระเกจิคณาจารย์ที่จะ มีอภิญญาญาณเทียบเท่าได้เสมอเหมือนเนี่ยปัจจุบันนี้หาได้ยากยิ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงจะ มีเรื่องราวอะไรให้ได้ติดตามกันก็ติดตามกันนะครับผมก็จะพยายามจะนำเสนอให้ได้ ทุกวันวันละคลิป2คลิปนะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ